การประชุมใหญ่ระดับชาติของพรรคเดโมแครตที่นครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์เปิดฉากขึ้นท่ามกลางการแข่งขันอย่างขับเคี่ยวของ2ผู้สมัครชิงเก้าอี้ทำเนียบขาวจากพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันนะครับ ผลการสำรวจของ The Washington Post ร่วมจัดทำกับ ABC และ Ipsos ไปสำรวจกลุ่มตัวอย่างประมาณ 1,900 คนก็พบว่าตอนนี้คามาลา แฮร์ริสได้คะแนนอยู่ที่ร้อยละ 49 และโดนัลด์ทรัมป์ได้คะแนนร้อยละ 45 ครับแม้ว่า แฮร์ริสจะทิ้งห่างไป 4 จุด แต่คะแนนของทั้งสองคนยังสูสีกันชนิดหายใจรดต้นคอนะครับทำให้รัฐสมรภูมิหรือ swing state 7 รัฐจะเป็นตัวชี้วัดอนาคตของผู้สมัครทั้งสองคนในการเลือกตั้งปีนี้ครับและเมื่อพูดถึงรัฐสมรภูมิ แน่นอนว่ารัฐเพนซิลเวเนียถือเป็นสมรภูมิสำคัญแห่งหนึ่งของการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยนะครับมันสะท้อนให้เห็นได้จากทั้งสองคนเลือกรัฐเพนซิลเวเนียเป็นสถานที่ในการ จัดการปราศัยหาเสียงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแฮร์ริสปรากฏตัวคู่กับทิมวอลส์คู่หูชิงรองประธานาธิบดีบนเวทีในเมืองพิตสเบิร์กครับกล่าวโจมตีทรัมป์แบบอ้อมๆนะครับท่ามกลางเสียงเชียร์ของกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตเป็นจำนวนมากครับ
This campaign is about a recognition that, frankly, over the last several years, there's been this kind of perversion that has taken place, I think, which is to suggest that the measure of the strength of a leader is based on who you beat down, when what we know is the real and true measure of the strength of a leader is based on who you lift up. That's what we see as strength. We know what strength looks like. That's what strength looks like. Anybody who's about beating down other people is a coward.
แฮร์ริสได้วิพากษ์วิจารณ์แนวทางการโจมตีคู่แข่งทางการเมืองของทรัมป์นะครับเนื่องจากการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ขี้ขลาดอย่างมาก หลังจากก่อนหน้านี้ทรัมป์มักจะใช้วิธีการโจมตีคู่ต่อสู้มากกว่าการนำเสนอนโยบายเพื่อซื้อใจประชาชนและตราหน้าให้แฮร์ริสอยู่ในกลุ่มซ้ายสุดโต่งและเสียสติมาโดยตลอด
They do polls and this stuff, and I believe she will be easier to beat than him because she's a truly radical left lunatic. And with him, he never really believed it. Of course, I don't know if he knew anything. I'm not sure. But he didn't really believe it. She totally believes it. She wants to destroy our country. With 4 more years of Kamala, your finances will never recover. They will only get worse.
สำหรับการหาเสียงที่เมืองราลีรัฐนอร์ทแคโรไลนาแฮร์ริสได้ประกาศนโยบายด้านเศรษฐกิจ
Is strong, America is strong.
ฉบับเต็มเป็นครั้งแรกบนเวทีนะครับ
So believe me, as president, I will go after North Carolina.
โดย นโยบายจะเน้นให้ความช่วยเหลือชนชั้นกลางและชนชั้นล่างเป็นหลัก
We're going to get this done.
ประเมินกันว่าชาวอเมริกันไม่ต่ำกว่า 100 ล้านคนจะได้รับประโยชน์จากนโยบายเหล่านี้
Building up the middle class will be a defining goal of my presidency, because I strongly believe when the middle class is strong, America is strong.
สำหรับนโยบายแรกก็คือการให้เงินอุดหนุนประชาชนที่ซื้อบ้านหลังแรกจำนวน 25,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 865,000 บาทนะครับ นอกจากนี้ก็ยังลดภาษีให้ผู้ซื้อบ้านและผู้ประกอบการทั่วประเทศเพื่อสร้างแรงจูงใจในการสร้างบ้านหรือการเช่าที่อยู่อาศัยในราคาที่เอื้อมถึง นโยบายที่ 2 ก็คือการควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคประเภทต่างๆด้วยการกำหนดบทลงโทษและการห้ามผู้ประกอบการขึ้นราคาเกินควร และนโยบายสุดท้ายคือการลดภาษีให้ชนชั้นกลางและชนชั้นล่างที่มีเด็กแรกเกิดและช่วยเหลือจำนวน 6,000 ดอลลาร์หรือ 200,000 บาทในช่วง ขวบปีแรก โดยนโยบายเหล่านี้น่าจะสร้างความพอใจให้กลุ่มผู้สนับสนุนจำนวนไม่น้อยเนื่องจากเศรษฐกิจถือเป็นวาระที่ชาวอเมริกันให้ความสำคัญมากที่สุดในการเลือกตั้ง
We are looking to upgrade and we're looking to get into a new home.
She spoke specifically about policies that we asked for, more affordable housing, more affordable groceries, being able to affordably live where we are.
แล้ววันนี้แฮร์ริสและสามีก็เดินทางต่อไปที่นครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์เพื่อเข้าร่วมการประชุมใหญ่ระดับชาติพรรคเดโมแครตที่จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22 สิงหาคมนี้นะครับ โดยการประชุมในครั้งนี้จะเป็นการประกาศรับรองให้แฮร์ริสและวอลซ์เป็นผู้แทนพรรคเดโมแครตในการลงชิงชัยศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้อย่างเป็นทางการด้วยครับ ขณะที่ชาวอเมริกันจำนวนมากมารวมตัวกันบนท้องถนนในนครชิคาโกเพื่อร้องขอให้พรรคเดโมแครตแสดงจุดยืนสนับสนุนการยุติการส่งออกอาวุธให้อิสราเอลนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นท่ามกลางความพยายามของแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในการผลักดันข้อตกลงหยุดยิงเพื่อยุติสงครามในครั้งนี้ให้สำเร็จ
I encourage people to protest because it needs to be made clear that this genocide that has been happening, that is in month 10, is not acceptable.
สำหรับโจไบเดนประธานาธิบดีและจิลไบเดนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งมีกำหนดขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในคืนวันแรกของการประชุมที่จะจัดขึ้นในวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นด้วยครับ